ตลาดคริปโตยังไหวไหม
สถานการณ์ที่โดยภาพรวมเนี่ยมันยังไม่ได้มีเรื่องอะไรในการหนุนบิตคอยน์
อืม
สักเท่าไหร่
เอาคอยร่วงเยอะเทเลยหรือเปล่า
นะเพราะฉะนั้นในพอร์ตคริปโตใครมีเอาคอยนะครับผมแนะนำปรับเลย
อืม ลงทุนคริปโตต้องโฟกัสอะไรมากสุด
สิ่งที่เราต้องมีตอนนี้ครับคือ action plan
วันนี้เราไปคุยกับพี่นนท์ธนลภ ปรีดามาโนชผู้จัดการเงินทุนจาก Merkle Capital ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนัตตี้ครับแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่นนท์วันนี้ขอรบกวนเลยนะคะก็ในส่วนของช่วงตอนนี้อะค่ะ overall ของตลาดคริปโตเนี่ยมันยังดูแบบว่าทรงๆ sideway ออกข้างอันนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณอะไรยังไงอะคะมันเป็นสัญญาณให้เราต้องแบบมันปรับฐานมันปรับโหมดตลาดเลยไหมหรือว่ามันพักฐานหรือเปล่า
ครับคือถ้าเป็นภาพรวมตลาดตอนนี้ครับคือถ้าเอา bottom line ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยว่ากันนะครับภาพตอนนี้มันจะเป็นภาพ
ค่ะ
sideways to sideways down นะครับคือถ้าเราไล่ตั้งแต่
อืม
macro on chain technical รวมถึง catalyst ต่างๆในโลกคริปโตเนี่ยครับมันเป็นภาพที่อาจจะไปทางในทาง
อืม
negative เยอะหน่อยนะครับ catalyst ที่มันจะมาเนี่ยมันอาจจะแบบไปไตรมาสสองไตรมาสสามเลยนะครับ
อืม
catalyst ที่แบบเฉพาะหนุนให้เฉพาะโลกคริปโตเนี่ยมันจะนานนิดนึงนะคือถ้าเรามาไล่ทีละปัจจัยครับนัตตี้คือหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
macro เนาะนะครับเปิดปีมาเนี่ยเราเจอตัวของ
อืม
geopolitics นะครับจากคุณทรัมป์นี่แหละนะครับที่ไปบุกอิหร่านนะครับไปเยอะๆกับโคลัมเบียนะครับแวะไปกรีนแลนด์ขึ้นภาษียุโรปนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็คือไปแคนาดากับตัวของเกาหลีใต้ถูกไหมครับคือมาสองทางเลยทั้งเป็นสงครามภาษีกับสงครามที่เป็นทางการทหารจริงๆนะครับอันนี้มันเป็นเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ อืม อืม
negative impact ละกันกับสินทรัพย์เสี่ยง
อืม
นะครับซึ่งอันนี้มันไม่ใช่จุดเริ่มต้นของจุดจบหรือว่าจุดเริ่มต้นของหายนะอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับมันมีบทเรียนให้กับเรามาแทบจะหลายปีแล้วนะครับอย่าง
ค่ะ
part ของภาษีของทรัมป์เนี่ยเราเห็นแล้วว่าตั้งแต่ภาษี tariff เขา หนึ่งจุดศูนย์ หรือ reciprocal tariff ปีที่แล้วเดือนสี่ใช่ไหมครับภาพเนี่ยมันจะคล้ายๆกันคือคุณทรัมป์เนี่ยเป็นสไตล์ที่ตบหัวก่อนเราก็ค่อยมาคุย
ค่ะ
ถูกไหมครับอันนี้คือสไตล์การเจรจาภาษีเขาเขาจะ raise ภาษีขึ้นมาก่อนนะครับให้ตลาด panic ทุกอย่างเนี่ยมันจะดิ่งสุดนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็คือการเจรจานะครับราคามันก็จะ
อืม
recovery นะครับเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของสงครามที่เป็นทางการทหารเนี่ยเราเห็นตั้งแต่รัสเซียยูเครนนะครับอิสราเอลอิหร่านภาพคล้ายๆกันเลยครับก็คือ
ค่ะ
Impact ตอนแรกเนี่ยมันจะแรงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้สงครามยังไม่จบนะครับรัสเซียยูเครนเนี่ยมันยังไม่จบเลยแต่คือตลาดเนี่ยมันจะ
อืม อืม ค่ะ
price in มันก็จะค่อยๆ
อืม
recovery นะครับ part ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงต้นๆนะครับที่คุณทรัมป์เขาเริ่มเรียกว่ามี
ฮึมฮึม
ฮึมๆนะครับเกี่ยวกับ geopolitics นะครับซึ่งผมก็เริ่มเห็นตลาดเริ่มชินแล้วนะนะครับอย่างเมื่อวานวันสองวันก่อนที่ไปแคนาดาไปเกาหลีใต้เนี่ย
ค่ะ
สินทรัพย์เสี่ยงเริ่มไม่ react ในขาลงแล้วนะครับแต่สิ่งที่จะสื่อเนี่ยคือเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยครับที่เราเจอช่วงต้นปีเนี่ยมันหนุนให้ราคาทองคำเนี่ย
อืม
new high เรื่อยๆนะครับ
อ่าใช่
ซึ่งถ้าในภาพ macro ครับคือถ้าไป match กับสไลด์แรกนะครับที่จะเอาขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็น สี่ถึงห้า cycle ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
correlation Bitcoin กับทองคำเนี่ยมันสวนทางกันเลยนะ นะครับคือช่วงที่ทองคำ
อืม
perform เนี่ยเป็นช่วงที่ Bitcoin เนี่ย under นะถ้าดูจากในภาพเนี่ยมันจะมีกราฟอ่ะสีส้มเป็นกราฟ
อืม
Bitcoin ใช่ไหมครับแล้วก็สีเหลืองเนี่ยเป็นกราฟตัวของทอง นะครับช่วงที่ทองคำ
ค่ะ
outperform นะครับก็คือช่วงแถบสีแดงๆเนาะ Bitcoin มัน under นะ
อืม อืม
นะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ทอง top เนี่ยครับอันนั้นน่ะเป็นรอบของ Bitcoin นะครับมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลละกันที่ปีที่แล้วเนี่ยบางคนก็มองว่ามันเป็น four year cycle นะจะเป็นรอบของเอ่อ Bitcoin มันต้องขึ้นแบบแรงมากๆนะแต่หนึ่งในเหตุผลที่เม็ดเงินเนี่ยมันไม่ได้ไหลไป Bitcoin แม้ว่าที่เราเคยคุยกันพวก เอ็ม ทู supply สภาพคล่องเนี่ยมันเป็นขาขึ้นก็เพราะว่าทองคำนี่แหละนะครับมัน
ค่ะ
new high เรื่อยๆแบบนี้นะครับเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นเงินก้อนเดียวกันในฝั่งของ store of value นะครับกับพอมันมีเหตุการณ์
ค่ะ
risk off เนี่ยคนเนี่ยเลือกทองมากกว่า Bitcoin มันเห็นได้ชัดนะเพราะฉะนั้นโดยภาพ macro นะครับถ้ากล่าวโดยสรุปเนี่ยมันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่โดยภาพรวมเนี่ยมันยังไม่ได้มีเรื่องอะไรในการหนุน
อืม
Bitcoin
อืม
สักเท่าไหร่นะครับเงินมันไปที่ทองคำก่อนคงต้องรอให้เหตุการณ์พวกนี้มันคลี่คลายทอง
ค่ะ
top เมื่อไหร่ Bitcoin ว่ากันนะครับอันนี้คือ macro นะครับ part ที่สองเนี่ยอาจจะเป็น part on chain นะครับที่จริงๆมันมีแบบหลายสิบ
ค่ะ
indicator เลยนะครับแต่โดยไส้ในเนี่ยผมก็หยิบมาตัวเด่นๆแล้วกันอย่างเป็นชาร์ตที่สอง นะครับก็เป็นตัวของ long term holder นะครับที่เราจะเห็นเลยอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมเป็น smart money นะครับก็คือมักจะซื้อหลุม
ค่ะ
ขายข้างบนมาโดยตลอดนะครับซึ่งพฤติกรรมล่าสุดของเขาเนี่ยเราจะเห็นแถบแดงๆเนี่ยเขายังอยู่ในโซนขายอยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ตั้งแต่
ค่ะ
Bitcoin หลุดแสนมาเนี่ยมันเป็นแรงขายจาก long term holder กลุ่มนี้แหละนะเพราะฉะนั้นในกลุ่ม
อืม
smart money ในโลกคริปโตเองเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อเลย นะเพราะฉะนั้นในภาพ
อืม
on chain เองเนี่ยมันก็ยังดูไม่ได้มีอะไรเป็นปัจจัยหนุนในฝั่งบวกเหมือนกัน
อ่ะ
นะครับอันนี้ผมหยิบมาตัวหนึ่งนะแต่จริงๆมันมีแบบเป็นหลายสิบตัวซึ่งภาพเนี่ยสะท้อนคล้ายๆกันแต่หยิบมาเป็น
อืม
proxy ให้เห็นละกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนอย่างที่สามเนี่ย technical อันนี้คือทุกคนน่าจะใครอยู่ในโลกคริปโตหรือตามคริปโตรู้อยู่แล้วแหละดูกราฟ
อืม
นะครับดูกราฟยังไงก็ขาลงถูกไหมครับไม่ว่าจะศาสตร์ไหนเทคนิคเนี่ยทุกคนมอง bearish หมดคือหลุดเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
อี เอ็ม เอ day สามหกห้า วันนะครับหรือเป็น อี เอ็ม เอ week อ่าห้าสิบ ห้าสิบ week ก็หลุดหมดนะครับหรือ
อืม
chart pattern เนี่ยมันก็ลงมาทำทรง bear flag เตรียมลงต่อนะเพราะฉะนั้นฝั่งเทคนิคเองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวหรือ bullish divergence ในระยะสั้นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาสรุปกันเนี่ยอ่ะ
อืมค่ะ
macro มันยังไม่ได้เอื้อ นะครับ on chain ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรหนุน
อืม
technical ตอนนี้ก็ยังเป็นภาพ negative อยู่นะครับมันก็เลยเป็นกล่าวโดยสรุปเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มี
ค่ะ
catalyst อะไรในระยะสั้นและกันที่จะทำให้ Bitcoin เนี่ยแบบ rebound กลับไปแบบแตะแสนได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้มันก็จะมี catalyst นี่แหละนะครับที่อาจจะพูดในหัวข้อถัดไปก็ได้นะครับแต่คือมันจะมาอีกทีเนี่ย เรียกว่าไตรมาสสองไตรมาสสามเลยหรือครึ่งปีหลังไปเลยนะครับ
พี่นนท์คะอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมตินัตตี้สรุปเหมือนกับประมาณว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ Wait and See อย่างนี้ได้ไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นแบบนั้นได้เลย ก็ถ้าส่วนที่ต้องปรับเลยนะครับก็คือ Outlook เนี่ยมันเป็น
อืม
Wait and See แล้วก็ผมคิดว่ามันจะเป็นภาพ Sideways Sideways down มากกว่าเพราะฉะนั้นในพอร์ตคริปโตใครมี
ค่ะ
altcoin นะครับผมแนะนำปรับเลย
อืม
ก็คือสมมุติถ้ามันเป็นตลาดขาลงนะครับ
อืม
altcoin เนี่ยจะลงแรงมาก นะครับแล้วมันไม่ได้มีอะไรการันตีว่าการ
อืม
rebound รอบหน้าเนี่ย narrative มันยังอยู่ใน altcoin ที่เราถืออยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพตลาดตอนนี้ครับการถือ
ค่ะ
altcoin เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุด นะเพราะลงแรงแล้วจะ
อืม
rebound หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรอย่างน้อยๆครับถ้าถือ altcoin แล้วอยากอยู่ในโลกคริปโตเนี่ย การ rotate มา Bitcoin นะผมว่าเป็น action ที่น่าน่าจะ smart นะคือ Bitcoin เนี่ยตอนตลาดขาลงเนี่ยลงน้อยกว่าเพื่อนในในคริปโตด้วยกันนะครับ
อ่า อืม
แต่ตอนขึ้นเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์แรกที่ขึ้นก่อน altcoin นะเพราะฉะนั้นในภาวะ
ค่ะ
outlook ตลาดตอนนี้อ่ะ Bitcoin เนี่ยเป็น position ที่ผมคิดว่าเหมาะสมกว่าในการปรับนะครับส่วน เอ่อถ้าใครมีของอยู่นะครับแล้วมันจะกลับตัวอะไรเมื่อไหร่เนี่ยผมว่ามันก็คือ indicator ที่ให้ไปข้างต้นครับ macro ต้อง shift นะครับต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างที่กลับมาหนุนสินทรัพย์เสี่ยงเช่นอาจจะเป็นอีเวนต์ประธานเฟดคนใหม่ออกมา dovish มากๆสินทรัพย์เสี่ยงขึ้นหมดแล้วบิตคอยน์มันขึ้นตามตลาดสักทีเนี่ยอันนั้นเนี่ยเริ่มมีลุ้น
อ่า
macro ถูกไหมครับแต่ตราบใดที่ยังเป็นแบบนี้ก็ geopolitics risk ทองไปต่อก็อาจจะยังนะครับอาจจะยังนะตัวนี้ on chain ก็อาจจะตามหลักๆก็ long term holder กลับมาซื้อเมื่อไหร่อันนั้นก็เริ่มมี catalyst แล้วนะครับ smart money ซื้อนะครับหรือจุดที่ผมคิดว่าคนเนี่ยจะกลับมา
ค่ะ
bullish ในตลาดคริปโตครับคือต้นทุนของคนส่วนใหญ่ในตลาดซึ่งก็คือต้นทุนของ
อืม
short term holder นะครับอ่ะผมอาจจะแบ่งก่อนตอนต้นผมอาจจะไม่ได้บอกให้กับนักลงทุนที่อาจจะเป็นมือใหม่ในโลกคริปโตนะครับเราเนี่ยจะมี
ค่ะ
short term กับ long term holder ครับมันแบ่งโดยที่ short term holder เนี่ยคือคนที่ถือ Bitcoin เนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวัน
อ่า
นะครับก็ประมาณ ห้าหก เดือนกลมๆนะครับ long term holder นี่ก็คือนักลงทุนระยะยาวที่เขามักจะถือ Bitcoin เนี่ยอ่ะเกิน หก เดือนขึ้นไป ซึ่งพฤติกรรมเนี่ย
ค่ะ
long term holder เป็น smart money อย่างที่เราดูกันในชาร์ตนะครับส่วน
อืม
short term holder เนี่ยรายย่อยเลยเขามักจะซื้อข้างบนกล้าซื้อข้างบนแล้วก็มาขายข้างล่างถูกไหมครับซึ่งต้นทุนของเขาเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยอยู่แถวแถว เก้าหมื่นแปดพัน นะครับอันนี้คือต้นทุนของ
อ่า
short term holder ประมาณแสนหนึ่งอ่ะถ้ากลมๆนะครับถ้า Bitcoin มันแตะแสนเกินแสนขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
รายย่อยจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับจะเริ่มกลับมากล้าซื้อเพราะพฤติกรรมเขาเนี่ยโซนนี้เขาจะไม่ซื้อหรอกเขาจะซื้อตอนมันขึ้นไปแบบ
ค่ะ
สูงๆแล้วนะครับแสนบวกเนี่ยอันนี้เขาจะกลับมาแล้วก็อาจจะเป็นจุดนั้นก็ได้เป็นจุดที่เป็นการ confirm การ rebound กลับตัวกลับเทรนในฝั่ง on chain นะอันนี้ก็อาจจะเป็น
อืม ค่ะ
checklist ที่สองใน on chain แล้วก็เทคนิคจริงๆก็ตามกราฟเลยนะครับแล้วแล้วแต่ศาสตร์คนเลยจะใช้แบบเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ซี ดี หรือ bullish divergence หรืออะไรก็ตามแต่นะแต่ก็ต้องมี action plan ที่ชัดเจนถึงจะกลับเข้าไปนะครับ
ค่ะและอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนที่ถือบิตคอยเยอะๆหรือว่าแบบถือ stable coin เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะพี่นนท์มีคำแนะนำไหมคะ
ครับ หนึ่งเนี่ยถ้าปรับเนี่ยใครมีเอาคอยอยู่เนี่ยปรับมา Bitcoin ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าในในพอร์ตฝั่งคริปโตเองเนี่ยผมคิดว่ากลยุทธ์ที่น่าจะเหมาะสมในช่วงนี้ครับคือมี Bitcoin ก็จริงแต่ควรจะมี cash หรือ stablecoin ในสัดส่วนจริงๆแล้วแต่คนนะครับว่ามี conviction แค่ไหน
อืม
นะครับแล้วแล้วแต่คนจะแบ่งพอร์ตสั้นกลางยาวแต่ผมคิดว่าเราควรจะมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเป็น
ค่ะ
cash นะครับให้ไปรอซื้อข้างล่างนะครับเพราะ outlook เนี่ยผมคิดว่ามันยังพอมี
อืม
room ในการปรับฐาน ในในแต่ละเรื่องเนี่ยมันยังไม่ได้มี catalyst ในระยะใกล้ๆนี้นะครับในหนึ่งไตรมาสข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพ sideways sideways down ถ้าเรามี cash เหลือเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยเราจะได้เปรียบเรื่องอาจลงไปเนี่ยเรื่องสภาพจิตใจเราเราไม่ได้แบบวิตกอะไรมากนะครับลงไปก็ช้อนลงไปก็ช้อนให้ต้นทุนต่ำลงนะครับกับสองการ
อืมอืม
manage port เนี่ยเรื่อง drawdown อะไรพวกนี้ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่ดีเนี่ยผมว่าก็
อืม
เอา coin เนี่ยออกมา Bitcoin นะครับแล้วก็ควรจะมี cash สักก้อนหนึ่งเพื่อรับตัว drawdown แล้วก็เอาไป buy the dip มี room buy the dip ข้างล่างได้นะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องมีตอนนี้ครับคือ action plan ที่ชัดเจนนะครับภาวะตลาดตอนนี้ครับคืออย่าเพิ่งรีบรับมีดเลย นะครับเพราะคือมัน
ค่ะ
draw down เนี่ยมันมีมีโอกาสเห็น draw down ประมาณนึงเหมือนกัน นะคุณควรจะมี action plan ให้ชัดเจนคือ define ตัวเองอะว่าเป็นนักลงทุนแบบไหนนะครับเราอาจเป็นนักลงทุนระยะยาวไปเลยที่อ่า stack set อ่า hedge ระบบการเงินปัจจุบันอันนั้นคุณ ดี ซี เอ Bitcoin มันก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณถูกไหมครับแต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนระยะสั้นเก็งกำไรเทรดตามโมเมนตัมนะครับสิ่งที่ต้องมีเนี่ยก็คือ
อืม
action plan อย่างที่บอกเนี่ยแหละครับคุณเข้าเข้าเพราะอะไรนะครับออกออกเพราะอะไรนะครับก็ต้องมี
อืม
leading indicator ในการใช้นะอาจจะเอาภาพ macro on chain technical ที่ผมบอกข้างต้นไปใช้ก็ได้นะครับไอ้พวกนั้นเนี่ยต้องบวกก่อนนะครับถึงกลับเข้าไปซื้อนะครับถึงกล้ารับมีถ้าถ้ายังไม่ได้เกิดภาพแบบ bullish หรือเป็นบวกใน สักตัวหนึ่งเนี่ยอย่าเพิ่งรีบเข้าไปนะครับและที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะ manage การจัด asset allocation เนี่ยในภาพใหญ่ นะคือไม่ควร
ค่ะ
all in กับคริปโต Bitcoin ทั้งหมดหรอกในในพอร์ตในชีวิตเราถูกไหมครับเราควรจะกระจาย
ค่ะ
asset ในพอร์ตเนี่ยไปในหลาย ๆ ตัวนะครับแล้วก็ในฝั่งของคริปโตหรือ
อืม
Bitcoin เนี่ยเราก็ลองดูว่า draw down เนี่ยเรารับได้แค่ไหนนะครับแล้วเราก็จะรู้สัดส่วนแล้วว่าเราจะสามารถ
อืม
allocate ไปในคริปโตเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นการช่วยแบบบริหารพอร์ตบริหารจิตใจเราในช่วงตลาดขาลงตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ ท่ามกลางตลาดคริปโตในสภาวะปัจจุบันนะคะ ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่า Wait and See อีกแล้วค่ะ และสำหรับนักลงทุนทุกท่านค่ะ แนะนำนะคะ Action Plan เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ในวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และสำหรับ Wealth Me Please ค่ะ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญท่านใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในวันนี้ค่ะ ทั้งนัตตี้และพี่นนท์ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ